สวัสดีค่ะ วันนี้ เราแนะนำให้ทุกคนสูตรที่ สุดยอดมากค่ะ สูตรทำให้ผิวขาวด้วย มันฝรั่งค่ะ แล้วก็ เบียร์ค่ะ เบียร์เราใช้เบียร์แบบไหนก็ได้นะ ช้างก็ได้ค่ะ แล้วก็ มีแค่2ส่วนผสมนะคะ โอเค วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ โอเค ตอนแรกเราจะทำการ ขูดมันฝรั่งออกมาก่อนนะคะ เราใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ชุดนี้เราใช้ทั้งตัวก็ได้ แล้วก็ใช้หน้าก็ได้นะคะ แล้วก็สูตรนี้อาทิตย์หนึ่งเราใช้แค่2ครั้งนะคะ แล้วก็ ใครอยากให้ผิวขาวเนียนนุ่มก็มาลองเลยค่ะ ไม่เสียหายอะไรเลยค่ะ เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ โอเค ถ้าเกิดว่า ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นไปได้เลยนะคะ แต่ว่าเราทำแบบนี้มันจะแบบเราโอเคเราชอบกว่า เพราะมันละเอียดกว่าค่ะ มันเนียนกว่า เราชอบแบบนี้ แต่ว่าใครมีเครื่องปั่นเราก็ปั่นด้วยเครื่องปั่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำอย่างนี้ แล้วแต่เรานะคะ ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ เบียร์1ถ้วยเล็กๆอย่างนี้ค่ะ นี่เบียร์นี่1ถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ทั้งตัวเราก็เอามันฝรั่ง1ลูกไปเลยค่ะ แล้วก็เบียร์เราก็ใช้เยอะขึ้นประมาณ2ถ้วยเล็กๆค่ะ โอเคได้แล้วครึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการใส่เข้าไปในถ้วยนี้ค่ะ ค่ะไปในถ้วยนะคะ โอเค ใส่เข้าไปในถ้วยเลยค่ะ มันก็ง่ายมากนะคะ มันก็เร็วด้วยอ่ะ ไม่ยากอะไรเลย โอเค แล้วก็ส่วนเล็กๆนี้เราก็เทเข้าไปเลยค่ะ อย่าทิ้งเสียดายเลยค่ะ ครึ่งลูกก็ได้แค่นี้นะคะ ก็เยอะอยู่นะ โอเค ได้แล้วค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราทำวิธีการ ผสมเข้าไปนะคะ โอเค ถ้วยเปล่า1ถ้วยค่ะ แล้วก็ ใส่เบียร์เข้าไปเลย แล้วก็ มันฝรั่งค่ะ ใส่เข้าไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ เราเอาช้อนมาค่ะ แล้วก็คนให้เท่ากันเลยค่ะ จะได้ส่วนผสมเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราจะทาบนมือเลยนะคะ แล้วก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ สูตรนี้อาทิตย์หนึ่งเราใช้แค่2ครั้งนะคะ ไม่ใช้เยอะค่ะ แล้วก็ เราก็หลังจากใช้สูตรนี้เสร็จเราก็ทาครีมบำรุงปกตินะคะ โอเค โอเค ทำการล้างออกนะคะ โอเคค่ะ ผิวสวยใสมากเลยค่ะ อย่าลืมติดตามเพื่อให้กำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ